ทำนี้
หลังจากเลิกเรียนแล้วนะคะมุกตาก็จะไปกับแม่นะไปไหนกัน เราจะไปไหนกัน
เอาข้อ
ฮะ
เอาข้อ
เอาพ่อตรงไหน
ข้อนี้
อ่ะเดินมาทางนี้มาหาน้องไก่เนี่ย
ค่อยนะค่อย
นี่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 
ที่ที่ ที่ตรงมา
ที่ตรง
เฮ้ยอ่ะอ่ะกลัว
กลัวอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะเปียงอ่ะ
เอาไม่อุ้มมาไม่อุ้มมา เอาไว้นั่นแหละ ตอนนี้นะ แล้วก็ แล้ว ตามป่าไม้ ดูสิพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน มาอัปเดตนะ หลังจากฝนตกนะ เสียงใคร
รู้จัก
ไหน
ในมูมีนะ
เสียงใครนะ
ในมูมี
เสียงใคร
อืม
พ่ออยู่ไหน
อังอัง อังอัง
ใคร
ไฟ ไฟ จุงหมดเลย
เรียกว่าอะไรนะ
ไฟ
พูดใหม่สิ
ไฟ
เอาพูดพูดใส่กล้องก่อน
ไฟ
<laughs> น้องมุกตาพูดชัดมากเลยนะคะ มาอีกแล้วนะมาอีกรอบ
มึงงานไหนอ่ะ
พ่ออยู่นู่น รองเท้าก็อยู่นู่น พ่ออยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้เรามาดูซิฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ถึงไหนแล้วนะ
มึงงานไหนอ่ะ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงอยู่กับแม่นี่แหละ
มึงงานไหนอ่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้านเรา
มึงบ้านเหรอ
ใช่ ตอนนี้นะคะก็
มึงเข้าอ่ะ
ล้อมมันเยอะแล้วค่ะไม่ต้องเข้าไปกลัวโบ้ ตอนนี้แม่ก็จะล้ม แล้วอุ้มกันอยู่ อืม มุกตาเรียกว่าอะไรนะ
ควาย
ควายตัวไหนลูกตัวไหน
ตัวนั้น
ตัวไหน นะก็ พานางไปดูค่ะนะคะ ดูอะไร ควาย
มืด
หืม
มืดมาแล้ว
ใครมา
มืด มืดในนั้นนั้น
อืมมาแล้วตามมาแล้ว เห็นไหม ตอนนี้ก็งง
คือ
งงนะคะมาหาน้องตาเดินหาน้องตา
งง
ดูดูไอ้สองตัวนะคะมาอีกแล้วนะคะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะก็มาวุ่นวายกับน้องควายเนาะ
กลัว กลัวแม่กลัวแม่แม่กลัว
ค่ะ อืมเรามีก็มากวนอีกแล้วนะคะ โอ้เด็กหน่อยเนาะนะคะ ปั๊บ เป็นฟอน
นี่นี่นี่
ยังไม่ช่วยเด้นะคะ มุกตาจะช่วยไหม เข้าไปไหม
เข้า
เข้าไปทำไม โอ้ยแมวบอกเข้าไปนะ
ไม่ช่วยไม่ช่วย
ไม่ช่วย ปล่อยให้อ่าควายกินนะเนาะ
เออ
เออเนอะ เขาเรียกว่าอะไรน่ะ ฮะ
ตอนนั้น
ชื่ออะไร เสียงหมู เดี๋ยวพอดิ
ฮ่า
ได้อีกดิ
ฮ่า
พ่อทำอะไรถามพ่อดิ
ฮ่า
เยอะแล้วนะคะ มา
ก
รองเท้าน้องถอดนะมา
ลับ
มาเดี๋ยวไม่พากลับัเออเดี๋ยวไม่พากลับมา
กล บ ไป
อุ้มอุ้ม มันทำคลิปพ่อเฉยพ่อทำถึงตรงนี้แล้ว
กลับอ่ะ
จ้า เดี๋ยวแม่พากลับลูก หนูกลัวหมูบ่ ไม่กลัวทำไมเพื่อนกันไม่ใช่หรอ มุกตากับหมูคล้ายๆกันเลยนะคะ มันน่ะ อืมมันบอกว่าจะกินตับเด็กอยากกินตับเด็ก ไปดูไหม
ไปดู
เอ้ากลัวทำไมจะไปอยากไปดูไป จะพาตัวเด็กไปดูหมูนะคะ มันบอกแล้วอย่าทิ้งรองเท้าเห็นไหมมันก็เดินมาได้เลยนะ อุ้ย เสียงเหมือนตันดังเลยอะ
เสียงนั่งเหรอ
เสียงตันดัง
ตังไหม
เสียงขึ้นจมูก หมูอะ เห็ดปวก เจอดอกเดียว กลัวไหม
ไม่กลัว
ฮะ ว้าวนะเสียงขึ้นจมูกนะคะ ว้าวตัวนี้นะ ไม่ธรรมดาค่ะตัวนี้ จะออกมากินมุกตาให้ได้นะ
เหม็นมาก
ฮะ
เหม็น
เป็นยังไงคะ
เหม็น
มีอะไร
กระโดดกระโดดมากระโดดเลย
มีหมูใช่ไหม
โอ้ เขาไม่ได้นะ
ใคร
เขาไม่ได้
บอกใคร
อ้าว
เป็นฟอน
ไม่กลัว
มุกตาบอกว่าเข้าไม่ได้
เขาไม่ได้นะ
ได้ยินไหมหู
เขาไม่ได้นะ
อืม จอนจอนจอน
เขาไม่ได้นะ
อืม ไปหางัวกับอุ่นไว้นะงัว จอนฟอนจอนฟอนจอนฟอน อ่ะอ่ะอืออือ
กลับกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเร็วป้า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 
มันมืดแล้วนะเนี่ย
ตี มาเร็วมาเร็ว
กลัวเหรอ กลัวเหรอ
ไม่กลัว ไม่กลัวเหรอ กลัวพ่อนะคะไม่ไม่ได้กลัวหมูไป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 มาเร็วมาเร็ว
กลัวมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วเร็ว มามามา อืม
ตุ้มกัน
ก้มก้มก้ม ไปไปเดิน
กลัวเหรอ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวจะไปกลับแล้ว
นะคะ เมื่อกี้เจอฟอนอาจจะโดน
พ่อเนี่ยช่วยแล้วงง
อะไร
งงช่วยแล้ว
อืม ฝั่งนู้นใช่ไหม
ฉันนะคะฝันนู้นด้วย โอ้ย จะมาแล้วมาแล้ว
วันนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ ปวดแขนอย่างมากเลย
มันจะแข่งมากกัน
อืม ไม่ปวดแขนอุ้มมุกตาหรือไม่ปวดแขน
พ่อมาเหรอเนี่ย เดินเจ็บ ไปก็โดดเลย
อืม
เนี่ยเจอนะคะ
ลง กลับมาถึงบ้านเราแล้วนะคะ
ถึงบ้านแล้ว
ตอนนี้ก็ ไฟมาเขาก็จนหมดนะคะ
มาแล้วน้ำมันมาแล้ว
ไปดูดีๆนะคะทำงานเนาะเกือบนะคะเกือบจะเสร็จแล้วค่ะ เหลือไม่เยอะนะคะ
เหม็นมากอ่ะเหม็นมากเลยเลย
เหม็นอะไร
เหม็นหมู
เหม็นหมู
เออ
อ๋อที่น้องไปเมื่อกี้เนี่ย
เออ
เหม็นมากเลยใช่ไหม
เออ เออ ตรงนี้
ไหน
ตรงนี้
ดื้อนะเอ้าข้าวเหนียวนะ
อ่ะ โอ้แม่เจ้าตี
โอ้
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ย เนี่ยนะคะสองสิ่งที่ตั้งนังเนาะอิจฉาเกิดขึ้นนะคะตอนนี้
ขึ้นมากัน
ขึ้นมากันนะ
ใต้เลยนะสิบสามตัวมา สามตัวหมดเลย
ถามนี่ว่าใครไปเห่าหมูเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้อู้เลยอ่ะ
ใครเห่าหมู
ไอ้นี่นะ
จันฟอน จันฟอนไปเห่าหมูใช่ไหม
ใช่
อ่า
กลัวมากเลยแม่กลัว
ไปเห่าควายแล้วก็เห่าหมู
กลัวมากเลยกลัว
อืม
กลัวมาก
มุกตากลัวไหม
ไม่กลัวปีก้า
ฮะ
ปีก้า
ไม่กล้าอะไร
ปีก้าหลอกกันหนาวมากอ่ะ
อืม
เฮ้ยหนาว ผีเสื้อ
อืม
ผีเสื้อ
ผีเสื้อนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ
กลัว
น้องมุกตาพาน้องมุกตาไปหาพ่อนะคะ
ไม่เชื่อ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย